One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีรอบดึกนะคะ ทางนี้ก็สี่ทุ่มกว่าๆค่ะ เพิ่งดูวอลเลย์บอลจบไปนะคะ คู่อิตาลีพบกับบราซิลนะคะ ทางบ้านเราก็ตีสามกว่าๆแล้วนะคะ ผลปรากฏว่า จะพลิกล็อกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ บราซิลชนะอิตาลีไปสามต่อหนึ่งเซตนะคะ เซตหนึ่งเซตสองเซตสามสู้กันดูเดือดมันมากค่ะ พอเซตที่สี่บราซิลก็นำห่างเป็นบางช่วงถึงเจ็ดแต้มหกแต้มห้าแต้มไล่กันมานะคะ เซตที่สี่บราซิลก็ชนะไปนะคะ สาวกาบี้ก็ตบแบบดุเดือดเผ็ดมันชนะสาวอีโคนูไปนะคะ ด้วยสกอร์เซตที่หนึ่งนะคะบราซิลชนะไปยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม เซตที่สอง อิตาลีชนะไปยี่สิบห้าต่อยี่สิบสองนะคะ เซตที่สาม บราซิลชนะยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่อันนี้ดิวกันเลยนะคะ เซตที่สี่ บราซิลชนะยี่สิบห้าต่อสิบเก้านะคะ ผลก็ปรากฏว่าบราซิลเข้าชิงชนะเลิศกับเซอร์เบียนะคะ แล้วก็คู่ชิงที่สามอเมริกาชิงที่สามกับอิตาลีนะคะ ก็คือคู่ชิงชนะเลิศก็ชิงเหรียญทองกับเหรียญเงินนะคะ คู่ชิงที่สามก็ชิงเหรียญทองแดงค่ะ ก็จะแข่งกันอีกทีวันเสาร์ที่สิบห้านะคะ ชิงที่หนึ่งกับชิงที่สามนะคะ ค่อยติดตามรับชมนะคะ มันมากๆเลยค่ะ ลุ้นกันดุเดือดเผ็ดมันไปเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็นะคะ ยังไงก็ติดตามกันอีกทีหนึ่งวันเสาร์นะคะ อย่าพลาดนะคะ คู่ชิงที่หนึ่งก็เซอร์เบียกับบราซิลค่ะ ชิงที่สามก็อเมริกากับอิตาลีค่ะ เดี๋ยวยังไงถ้าโตโต้ได้ชมก็จะรายงานกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คืนนี้ก็ลาทุกคนลงเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวก็จะเข้าไปนอนก่อนนะคะ นอนหลับฝันดีทุกคนจ้า บ๊ายบายค่ะ